สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยครับ วันนี้พามาเก็บเห็ดขอนขาวอีกแล้ว สาวลุง
สวัสดีจ้า
วันนี้พามาเก็บเห็ดขอนขาว
เก็บเห็ดขอนขาวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยพี่น้อง สวยไม่สวย
งามจ้าดอก
เอาเก็บเลยสาวลุง ดอกสวยขนาดเลยนะสาวลุง
สวยเลย
ดอกพอดีกินเลย
พอดีกินนะครับปะตอม
แดดร้อนแล้วสาวลุงสายแล้วเนาะเรามาวันนี้
จ้า สายเช่นเคย
นี่เก้าโมงสิบโมงแล้วเหรอสาวลุงตอนนี้
ประมาณนั้นนะจ๊ะ
โอ้ดอกสวยขนาดเลย
พูดให้งามบ่ต้องถ่ายบี้น้องเพิ่นเบิ่งท่าก่อน
นี่ก็มีพี่น้องนี่ สวยนะครับ ดอกกำลังตะมุตะมุเลย
สาวลุงเก็บไว้ฮะน่ะ บักต้อมซ่าเก็บ ไปไปหาเบิ่งทางผู้อีกต่อจ้ะบ่บ่ต้องไปทางพุ่นละ
ไปเราตามไปดูกันเลยพี่น้อง ไปสลุงไปเลย ไปเดี๋ยวเราตามสลุงไปเลย สวยขนาดเลย
มาแล้วจ้ามาเรียบมาแล้ว หลายขนาดบ่ต้องมาพ่น
นี่หลายขนาด
ดอกงามขนาดนั้นก็ยัง
นี่
ดี
งามคัก โอ้ สลุง แสงแดดมันเข้าเนาะสลุงเนาะ
จ้า
โอ้สวยสวย
งามขนาด สาวลุงลืมใส่ถุงมือมาจ้ะมาเนี่ย
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นแล้วก็อยากกินเลยเนาะแบบนี้
โอ้สะออนเนาะไผก็อยากคือกันเด้อพี่น้อง
ดอกงามๆสวยอวบๆนี่ แกงใส่ผักหวานทั้งหน่อยเนาะไข่มดแดง
คักขนาดเลยบ่ต้อง
ปลาท่อสุดยอด บังดอกนี้เด้อโอ้ยใบไม้กระบัง เฮ้ สวยคัก
สาวลุงเก็บได้บ่ต้องให้งาม
ไหน
ดีงามขนาดพ่น
งามงามเก็บข้าวสลุงเร็ว
เอาแล้วเนาะสวยปะเนี่ย
ๆ
เอาเลยเอาเลย
สลุง บ่ต้อมเห็นแล้วนี่
งามมันปะ
งาม ตายนี้เลย สวยคักขนาด นี่น้อง
ป้าดโถ อยู่ข้างในบ่ต้อม
สวยคักขนาดพี่น้องเลย
มึงเด้
นั่นน่ะ
ป้าดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พุ่นน่ะ บอกพุ่นน่ะบ่ต้อมเอ้ย
พี่น้องเห็นป่ะ สวยงาม อ่าตีโต้
ซึ่งว่าอยู่ในคักแท้ พวก อยู่ข้างในป่ะ
ในเลยสลุง
เด๋
อุ้ยงามได้สลุงเลย
งามนะเด๋
มีแต่ดอกสวย
เฮ็ดหน้าแรงจ้ะพี่น้องเป็นอย่างซี่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ โอ้ มาต้อมถอยออกมาก่อน
<laughs> อยู่ใน
ให้สลุงเก็บออกมาก่อน
ไป
ให้สลุงเบิ่งดู
หาต่อจ้ะเด๋
ให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้สวยเนี่ย โพนสลุง โพน โพนขอนู่นเลย ไปเราตามสลุงไปเก็บเลย
แห้งหลายบ่ต้อมเอ้ย บ่ต้อมแห้งหลายใช่ไหมบ้างนี้น่ะ
ใส่สลุง
เด็
ดอกงามขนาดเนาะ ให้สลุง งามขนาดเลยสลุง นี่ดอกนี้ก็สวยนี่ ดอกนี้นี่พี่น้องเบิ่ง
งามขนาดบ่
งามขนาด
เดี๋ยวเจ้าถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้คอยเก็บก่อน
นี่
หลายสะออนหลายพี่น้อง
สะออนขนาดเลยเนี่ยดอกสวยๆอย่างเงี้ย นี่งามขนาดสลุง ยังไม่หมดเลยสลุงเลย
ไป
พี่
อยู่ในบ่
ข้างล่างพี่
เอ้าตาลุงบริส่องเบิ่งพี่น้อง อ๋อตัวนี้ นี่นะ อืม
มองไม่ค่อยเห็น
พอเห็นเนาะ
แดดมันร้อนเลยลูก
บ่เด็ดร้อนจังไดพี่น้อง บ่มีพัดลมจ้ะ เก็บเนี่ย
ฮ่าต่อ ร้อนคักร้อนแน่สลุงเอ้ย นี่
ไป
ดอกงามขนาดเลยข้างล่างเลยสลุง
ข้างล่างบ่
อืม
แป๊บนึงจ้าแป๊บนึง ป้าดดอกว่าไงพี่น้อง
ดอกพวกใหญ่ สลุงหรือกลับออกอันแหละ
เอาเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเอา อือหือ สุดยอด
สะออนจ้ะพี่น้องนะ
อ่อนขนาดเลย
อันนี้คือ ฝนเนี่ยนี่จ้ะ เอาลือออกเมื่อกี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
อืม
สลุงกำลังเฝ้าเก็บ ไม่ไหวสลุงว่าร้อน
มาก็มาสวยเลยพี่น้อง
ดีนะบ่ต้องสลุงมีหมวกกันมา ถ้าไม่งั้นละหน้าแหล่หน้าดำแน่วันนี้
ขาใหญ่ขนาดบ่ต้อมจ้ะเบิ่ง
อวบขนาดเลยสลุงโอ้
พูดนะ
อวบขนาดเลย ใส่ใจเก็บสลุง เนี่ยเนี่ย เอาได้ไหม
ได้เลย มาต้อมเลย
อืม ดอกสวยนะเนาะ
ดอกสวยเลย พูดนะป้าแหงเขี่ยไปแหงเห็น น้องแหงเขี่ยแหงเห็นจ้ะ พูดนะ
ฝั่งนี้ก็มีสลุง
งามเนาะบ่ต้อมเนาะ
ต้องมันมือเด้ เร็วๆสาวลุง ดอกสวยเนาะสาวลุง
สวยเลยเนาะ
ดอกกำลังกินเลย
ดีกินอะไรบ่ต้อมเอ้ย
ขาวๆเลยโอ้ย สะออนแน่ เราไม่น่ามาสายแล้วเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า บ่น่ามาสายเลยแหละ
ตัดเข้าสาวลุงตัดเข้า
ดอกงามหน่อย
ฝนไม่ตกสองสามวันเนาะสลุงเนาะ
จ้า
เลยเกิด
สาวลูกตัด ทิ่ม
ยกขอนไว้ที่บ้านสักสองสามขอนมาสลุง
ว่ากันแหละบ่ต้อมไป ยกบ่เฮา
มาต้อมพูดเล่น
<laughs> ยกใส่หลังรถ ยกใส่หลังรถเฮาไปไว้ห้องพนะ
ทำเหมือนก็ยกใหม่เนาะสลุง
เดี๋ยว
ต้นปาล์มทั้งต้นนะเนี่ยสลุง
ยกอย่างเดียวละสาวลุงเนาะ
ดูเลยพี่น้องดอก
เฮ็ดหน้าแรงจ้าเป็นอย่างซี่ละจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮามาเช้ากว่านี้อาจจะสวยกว่านี้นะบ่ต้อมนะ
สวยสวย
อันนี้เฮาก็สายแล้วจ้าพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นสวย อันนี้ดอกมันเล็กอย่าทางนี้ เอาข้างล่างก่อนสลง
ข้างล่างบ่
ข้างล่าง
โอ้งามมากพี่น้อง
งามเนี่ย
งามเลย มีดสิตัดมือเจ้าของนะเบิ่ง
<laughs>
ปานว่าเฮ็ดบ่เป็น
นู่นนู่นข้างล่างนู่น
ไหนนี่บ่
ตัดไปอีกสลงข้างล่างไปอีก ดอกสวยขนาดนั้น
ข้างล่างเนาะ
จักเหลือเจ้าขอนเนาะสลุงเนาะ
จักแหละ หาไปเรื่อยๆละบ่ต้อม
ไป ต่อ นู่นนู่นนู่น มาต้อมเห็นขอนบนนู่นสลุง
จ้ะเดี๋ยวไป
ไปไปก่อนเนาะสลุง สลุงสลุงนี่มาต้อมเดินมาถึงฮอดแล้วนี่
โอ้
ฟ้าดอกงามขนาด
ย ดอกงามขนาดพี่น้อง
ดอกงามไหม
งามแล้ว
ยอดสุดยอดของความสวย สาวลงตัดใหญ่เลย
งามขนาดพี่น้องเอ้ยคนน่ะ
อือหือสวยไหม
เห็ดขอนขาวเนาะเป็นจังซี่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆอยากมาเอาเด้อจ้ะอยู่ห้องสาวลุงยังเด้อ เบิดบ่อยากจ้ะพี่น้อง บ่ขี้ถี่ดอกจ้ะของอยู่ของกินเนาะบ่ต้อมเนาะ
ใครอยากกินก็มาเอาพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาเอาเด้อจ้า
แต่ก็น่ากินดีๆเนาะสลุงเนาะ
อยู่ไกลเนี่ยคือส่งน่าจะส่งยากเด้อ อันนี้บ่ขายเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ไม่ขาย เอามาปันพี่ปันน้องกินอย่างเดียว บ่ต้องขับรถมาเก็บไกลนะพี่น้องอันนี้
เผื่อมาฮอด
เผื่อมาฮอด
เอาแล้วเนาะมาต้อม เผื่อมาฮอดก็สายแล้วจ้าเผื่อมาฮอดก็ได้
บ่ต้องมาหา บ่ต้องมาหาพี่สาวไง เกือบหกสิบโลอ่ะพี่น้อง
งามขนาดบ่ต้อมเอ้ย
สวยเลย
สะอ่อนสะอ่อน สะท้องสะอ่อนนั่นน่ะเลย
อืมงามงามงาม ที่เห็นตามบ้านเราเนาะ เขาใส่ใบตองเนาะสลุงเนาะ
จ้ะ
หน่อยนึงเห็ดขอนขาว แล้วก็มีผักหวานป่าหน่อยนึงมีชะอม
น่ากินเนาะบ่ต้อมเนาะไปหันเนาะ
มีไข่มดแดงไข่มดแดงหน่อยนึง
อุ๊ย
เขาขายเป็นชุดด้วยพี่น้องเอาแล้วนะ
เริ่มบาดมือแล้วมีดก็ได้ ฟ้าตัดเนาะบ่ต้อมมาสองคนจ้ามานี่
สองคนคือเก่าพี่น้อง
วันก่อนวันก่อนนะเอาพี่สาวมาตัดนำจ้ะ เพิ่นสิเป็นลมมาเก็บมาเก็บสวยแล้วมาก็ได้มาเก็บอัน ช่วงบ่ายโมงเนาะบ่ต้อมบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าเนาะ
ครับ
เพิ่นมีธุระจ้าพี่สาวเพิ่นเลยบ่ได้มานำมานี่
มันเหี่ยว เริ่มเหี่ยวแดดเลยพี่น้องเอ้ยแดดแดดมันแรง
นี่แหละ อย่างว่าแหละบ่ต้อม เพราะว่านั่นเด้
เบิ่งสังเกต
หน้าแรงเนาะ ธรรมดาแล้วจ้ะ
เบิ่งสังเกต
หน้าแรงหน้าแรงพี่น้อง
สังเกตพี่น้องสังเกตเห็นไหมดอกมันจะนั่น ออกเหี่ยวๆหน่อย
นี่ดอกบ้างไงบ่ต้อมเนี่ย
ดอกสวยนะ มีมีดจุ่ม น่าสวยขนาดเลย เอาสะดุ้งตัดตัดเร็วๆ หากินง่ายอยู่นะพี่น้อง
ฝนบ่ตกบ่ได้กินเด้อบ่ต้อมเอ้ย
แต่ก็พอได้หาอยู่หากินอยู่เนาะ ยอดของความสวยจะเต็มตะกร้าอีกแล้ว วันนี้ โอ้หลายขนาดเลยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมันเหี่ยว เบิ่งมันเหี่ยวพี่น้องเลย ดอกนี้ยังสวยอยู่นี่ นั่นแหละสะลงนั่นแหละนั่นแหละได้อยู่
เอาได้เลยบ่ต้อม เอาได้คือกันนั่นแหละนี่ก็เอาได้หมดเลยเท่าแต่เหี่ยวแดดแต่ซื้อ
เหรอ
จ้านี่มันหนาแรงเนาะธรรมดาแหละบ่ต้อม
เอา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 เก็บเก็บเก็บสะลงเออ
เต็มแล้วมันเหี่ยวแดดมันก็ตายหมดเห็นบ่ทั้งเครื่อง เห็นไหม เห็นไหม
ไปพี่น้อง เราเดินหากันต่อ
ดอกน้อยนี่ ถึงดอกน้อยเหี่ยว
น้องมอสวยขนาดเลย โอ้ยเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเลย หมอต้อมเอารถใหญ่มาวันนี้ บรรยากาศสวยพี่น้อง เฮ้ยสวยๆนะสาวลุง สาวลุงเก็บอยู่ สาวลุงหลายเนี้ย
บ่จ้าหน่อยเดียว
เดี๋ยวเราไปรอรุ่นข้างบนเนาะ
จ้า
ไปเดี๋ยวเราเดินหาก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อน ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงเลย
ทำจะสร้างงาน ปากมือไปไม่
เราเดินหาพี่น้อง
แดดทางแห้งจะแท้พี่น้องโอ้นี่
เด็ดแห้งขนาดพี่น้องเลย โอ้ยเหี่ยวหมดแล้วสลุงเลย เอาได้เหรอเอาไม่ได้แล้วสลุง
เอาไม่ได้แล้วมั้งเหี่ยวเลยไป
เหี่ยวเลยไป ไปเดี๋ยวตามสลุงไปพี่น้อง
จะลมตะลุงฮอดแล้วนี่ เห็นความงามป่ะตั้ม จะบอกนี่นะ
ต่อพี่น้อง โอ้ยป้าต้อมเดินตามสลุงไม่ทันเมื่อกี้นี่
ความงาม
โอ้งามจริง
งามเลย กดถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง
ไม่เห็นแล้วหมวกสลุงบังอยู่
ไป พูนพูนสาวลูกบอกไปถ่ายทางพูน ความก้านพูน
การใหญ่เนาะโอ้
เบิ่งจะไม่ไหน
สวยงามขนาดอบอวบงั้นเลยอ่ะ สวยเนี่ยเนาะ
ความงามนี่ยังเห็นบ่ต๊อบเอ้ย
เบิ่ง
พูนนะ
โอ้ย
อือฮึ
ส่องขยะอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ยังเห็นพูน
โอ้เห็นบ่
คอนโซลนะบ่ต๊อบ
อันซอนหลายขนาด สวยสวย
งัวอย่าลอยหลังเด้องัวก็ได้ เสียวเด้
เสียวบ่เถอะลง
เสียวเลยแต่อย่างน้อยสาวลุงถึงงัวเตะเนาะ
เฮ้
<laughs>
เดี๋ยว ตัดต่อไปน้อง เมื่อกี้โทรศัพท์บ่ต้อมมันดิดดอก โทรศัพท์ร้อนจัดพี่น้องเอ้ยถ่ายกลางแดด
มึงเห็ด
เลยไม่ได้ถ่ายดอกสวยๆให้พี่น้องดูเลย
ดอกพอดีกินนะบ่ต้อมเนาะ
ดอกพอดีกินเลย ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้องเมื่อกี้นี้ โทรศัพท์บ่ต้อมมันมีตัวตัดความร้อนถ้าเกิดโทรศัพท์ร้อนจัด จะเด้งออกกลับมาสู่หน้าปกติ จะไม่ให้บันทึกภาพ จนเครื่องเย็นนั่นแหละพี่น้องถึงจะถ่าย
เนาะงามๆพะนะพะนะ
ให้พี่น้องดูใหม่ได้
รุ่นนี้ละจ้ะที่ว่าบ่ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง ความเก็บเห็ดขอนขาวอีกเช่นเคยพี่น้องดอกสวยๆแต่ออกบ่ต้อมกดสลุงออกมาสาย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดการใดขออภัยนะครับ วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงก็ขอ ลาไปก่อนนะครับพี่น้องวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปกลับบ้านกันสาวลุง